สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนลายปริ้นวงจรหรือว่าลาย พี ซี บี แบบง่ายๆ เมื่อก่อนผมเคยแนะนำวิธีการตัดตัดแม่พิมพ์ ให้เวลาเราเขียนมันจะได้เหมือนกันทุกตัว คราวนี้ เวลาเราเขียนเราจะใช้ปากกาไอตัวปากกาเขียนแผ่น พี ซี บี หรือจะเป็นปากกาเขียนแผ่น ซี ดี ก็ใช้ได้ ก็คือ เราเขียน พยายามเขียนให้มันเข้มๆ อ่าเราเขียนประมาณนี้แล้วก็จะมาแต่งเติมเสริมเพิ่ม แต่ถ้าเราเขียนแบบนี้เลยมันจะเกิดการเลอะอย่างเงี้ยก็คือการล้นขึ้นมาเราจะต้องมาเก็บรายละเอียดใหม่ ก็คือจะแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้ ตัวแท่งเล็ก เพื่อที่จะ เวลาเราเขียนมันจะทำให้ มันไม่เลอะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ พอเราเขียนเสร็จปั๊บเราได้รูปร่างพอคร่าวๆแล้ว แล้วเราถึงค่อยมาเขียน ด้วย ฝั่งแท่งใหญ่ มันจะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้สวยกว่า นั่นแหละ แต่ถ้าเราใช้ฝั่งด้านเล็กเนี่ย มันก็จะทำให้มันระเบียบเรียบร้อยมันจะไม่เลอะมันจะได้รูปร่างคร่าวๆเวลาเราเขียนเราจะได้เหมือนกันใกล้เคียงกัน มากที่สุดเนี่ยเดี๋ยว อย่างตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ที่ผมแกะขึ้นมาเป็นตัวล่าสุด ขนาดมันจะเล็กกว่าตัวเดิม เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูคร่าวๆ เนี่ยวางแม่พิมพ์ลงไปปั๊บเราก็สามารถ เนี่ยปากกาเนี่ยขีดตามเส้นเลย ประมาณอย่างเงี้ย ถ้ากรณีถ้าเราแบบ เราไม่เชี่ยวชาญจริงๆเวลาเรา เขาเรียก เวลาเราเขียน ถ้าเขียนแค่แผ่นสองแผ่นมันก็ไม่เท่าไหร่อย่างผมอะผมเขียนไปเลยร้อยแผ่น ก็คือถ้าไม่ทำแม่พิมพ์ตัวนี้ขึ้นมา มันก็ค่อนข้างที่จะยากที่ร้อยแผ่นมันจะได้เหมือนกัน มันจะเป๊ะเท่ากันนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะหนึ่งกรณีถ้าเราไม่มีเครื่อง พิมพ์หรือว่าเราไม่มีเครื่องแกะ มันก็ยากที่เราจะทำให้มันได้เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็จะมาแต่งเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับอีกทางหนึ่งพอดี ทำหลังกล้องมันค่อนข้างที่จะยาก อ่ะ ก็จะเขียน อย่างตัวนี้ผมก็จะแต้มแต้มปั๊บ ทำสัญลักษณ์ไว้ พวกนี้ ตอนนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ ลองเลยปั๊บแล้วผมก็ขีดลาก นะ มันก็จะได้ง่ายทำให้มันสะดวกสบาย แต่ถ้ากรณีถ้าเรามีเครื่องที่ทันสมัยมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากแต่การที่เรา ทำเครื่องมันก็ไม่ใช่ถูกๆอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะได้ที่ ลักษณะที่สวยงาม มันก็จะเวลาเรากัดมามันก็จะได้สวยงาม แต่ถ้ากรณีถ้าเราไปเขียนตามแบบแม่พิมพ์เลยทีเดียวเลยมันจะทำให้ มันเลอะ มันเลอะขอบ พอมันเลอะขอบปั๊บเนี่ยเห็นไหม เวลานั้นเราก็จะต้องมาแต่งเนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้แท่งใหญ่เขียนมันก็จะมีเส้นเลอะออกมา เวลามันมีเส้นเลอะออกมาอย่างนี้เวลาถ้าเราไม่แต่งไม่ นั่นมันเวลาเรากัด มันก็จะเป็นรอยตามที่หมึกมันซึมออกไปนั่นแหละประมาณนี้แต่คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีครับ